สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคู่คิดติดบ้านครับ และวันนี้ครับเราจะไปบุกบ้านคนดังคนไหน ไปติดตามชมกันเลยครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบ้านโคนดัง
บ้านคนดัง
บ้านคนดังเราเห็นเขาว่าตอนนี้กำลังเนื้อหอมสุดๆ เพราะว่ารูปหล่อมาก
ใคร โถอาจารย์พูดอย่างนี้หนูหนูยิ่งอยากเห็น
<laughs> นะ เออเพราะว่ารูปหล่อมากเลยนะ แล้วก็เขาเรียกว่าแฟนตึม
จริงหรือเปล่าคะ
นะแฟนตึมที่สุดแล้วในในทีมนี้ของเขานะก็คือทีมบางกอกกล๊าส
แล้ว
บาง
บางกอกกลาส
บางกอกกล๊าส
ที่เป็นอยู่ในอยู่ในทีมไทยลีก
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็คือที่หมู่บ้านพฤกษาวิเลจนะที่รังสิตคลองสามสำหรับช่วงนี้ก็คือช่วงเช็คฮวงจุ้ยบ้านคนดัง
ค่ะ อ๋อก็คือเป็นช่วงที่เราพามาบ้านของเอ่อบุคคลที่มีชื่อเสียง
ใช่แล้ว
ให้เป็นของทางรายการคู่คิดติดบ้านให้ท่านผู้ชมได้มารู้จักบ้านนี้กัน
ใช่แล้วนะครับแล้วก็มาดูด้วยว่าฮวงจุ้ยของเขาเนี่ยถูกและถูกต้องและดีหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าทาง
อ๋อ อืม
คนเนี้ยนะเขาบอกว่า ตั้งแต่เขาเตะบอลมาเนี่ยนะฝีเท้านี่เก่งฉกาจมากมายเลย แต่ทำไมไม่ติดทีมชาติสักที
จริงหรือเปล่าคะ
จริงเนาะ
โหทั้งหล่อ
ทั้งรอแฟนเติม
ทั้ง โอ้โห
โอทีมก็ดังเออเอ๊ะทำไมยังไม่ติดทีมชาติเนี่ยเป็นไปได้ยังไงอะไรเนี่ยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือฮวงจุ้ยบ้านเขาไม่ดีหรือเปล่าก็เลยเชิญเรามานะครับ
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นไป ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะก็เชิญมานี่เลยบ้านเลขที่นี้เลยฮะเก้าทับสองหกสี่
ค่ะ
นะครับนะเดี๋ยวต้องกดกิ่งเรียกเขาไหมเนี่ย น่าจะต้องกดเนอะนิดนึงเนอะอ่ากดกิ่ง
นิดนึงนิดนึงใช่
นะครับ
จะเป็นใครเนี่ย
จะเป็นใครหล่อจริงหรือเปล่าหน้ามาแล้วเห็นไหมอ่า
รู้แค่ว่าอยู่ใน อ่า
สวัสดีครับ ผมเบนซ์พีระพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะครับ นักฟุตบอลทีมสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับ
ค่ะก็อยากอยากทราบนิดนึงเพราะว่าเอ่ออยากรู้ประวัตินิดนึงเพราะว่าเห็นอาจารย์เขาโปรโมทมาอย่างดีเป็นนักฟุตบอลมาตั้งแต่อายุเมื่อเอ่ออายุเท่าไหร่หรือว่าเป็นมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่แล้วนะครับ
ก็เหมือน เด็กๆทั่วไปนะครับ ก็เล่นกับเพื่อนๆมา แล้วก็พอโตมาจบมหาวิทยาลัยหรือว่าจบโรงเรียนมาก็มาเส้นสายของฟุตบอลมาเรื่อย
ครับนะเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องฮวงจุ้ยแล้วล่ะนะก็คือเป็นจุดเด่นเลยของเราวันนี้
ค่ะ
ๆอ๋อ
นะก็คือไหนๆมาบ้านคุณเบนซ์แล้วเนี่ย
ครับ
นะนอกจากเราจะได้เยี่ยมบ้านคนดังแล้วเนี่ยนะเราก็จะช่วยดูให้ด้วยว่าฮวงจุ้ยในบ้านหลังนี้ถูกต้องหรือเปล่า
ดีครับ
นะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เลขที่บ้านเลยนะเพราะเป็นส่วนสำคัญนะครับนะอันนี้เลขที่อะไรเนี่ย
อืม
แล้วตัวเก้าหายไปไหน
เลขเลขเก้า หลุดฮะหลุด
อ๋อหลุดใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยว
นะเพราะหลุดดีแล้วก็เพราะเดี๋ยวต้องแก้ด้วยนะต้องแก้ด้วย
จะมาแปะใหม่ ครับ
อ๋อ
เนื่องจากเลขเก้าทับสองหกสี่เนี่ย
ครับ
นะครับรวมกันแล้วเนี่ยมันได้เลขยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ครับ
นะยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันหมายถึงสองบุคลิก
ครับ
นะเขาเรียกรวมมาแล้วได้สองบุคลิกแล้วมีหนำซ้ำเนี่ยสองบวกหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะได้สาม สามเนี่ยมันมีอิทธิพลของคนอื่นเข้ามายุ่งวุ่นวายกับการตัดสินใจของเราอยู่บ่อยๆนะทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองนะแล้วก็เหมือนคนอื่นก็เข้าใจเรายากเข้าใจเราลำบากอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่ง
อืม
อืม
มันอาจจะส่งผลก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าสมาคม นะก็คือในการเรื่องของเพื่อนร่วมทีมต่างๆอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันเพราะงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดจะให้แก้เนี่ยผมจะให้แก้โดยการเติมเลขสามเข้าไป
อืม ครับ
นะครับพอเติมเลขสามเข้าไปเนี่ยมันจะรวมมาแล้วจะได้เลขยี่สิบสี่นะซึ่งเป็นเลขเขาเรียกเลขมงคล
อ๋อ ครับ
ในเรื่องของการงาน
ครับ
นะก็แล้วก็เป็นเลขของมิตรสหายด้วย
ครับ
นะคือเป็นการปรับสมดุลตัวเลขใหม่เลยตั้งแต่ทางเข้านะครับ
ครับดีครับ แล้วอย่างนี้เราเราต้องเติมตรงไหนครับ
นะ ก็จริงๆเลยก็ไปที่ร้านเครื่องเขียนนะครับซื้อเป็นตัวพลาสติกก็ได้นะครับแต่แต่ตัวนี้อาจจะไม่ต้องไม่ต้องใหญ่เท่านี้อ่าเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับแล้วก็จะติดตรงนี้ก็ได้นะครับ
ครับหมายถึงว่าต้องเล็ก เท่าไม่ต้องเท่านี้ ครับ
นะหรือจะติดท้ายนี้ก็ได้นะเป็นตัวเลขสาม
ครับผม ครับ
นะติดไป แล้วก็ของคุณเบนซ์เนี่ยบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ทิศทางนะเพราะฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นเรื่องของทิศทางอยู่แล้ว
ครับ
นะครับคุณเบนซ์เนี่ยเกิดเขาเรียกว่าเกิดปีของปีชวด ทีนี้ปีชวดเนี่ยคือเป็นปีของธาตุน้ำ นะครับเป็นปีของธาตุน้ำแต่บังเอิญเนี่ยตอนนี้ทิศหน้าบ้านของเราเนี่ย มันเป็นทิศใต้นะท่านอาจารย์เช็คแล้วใช้เข็มทิศเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วก็บังเอิญอีกเช่นกันที่ว่าทิศใต้เนี่ยมันดันเป็นทิศของธาตุไฟ นะครับแล้วไฟกับน้ำเป็นยังไง
ไม่ถูกไม่
อ๋อไม่
ไม่
ถูกกัน
ถูกกัน
ถูกกันพอไม่ถูกกันเนี่ยมันก็เหมือนว่าอ่ามันก็จะส่งผลกลับมาที่ตัวเราโดยตรงนะ นะแต่ว่าก็มีวิธีปรับแก้นะซึ่ง เราอาจจะเคยได้ยินมาว่าให้ตั้งน้ำไว้ที่หน้าบ้านหรืออะไรยังไงเนี่ยนะซึ่งซึ่งบางคนเนี่ยแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านหลังเนี่ยตั้งน้ำไว้หน้าบ้านไม่ได้
ครับ อืม
เนื่องจาก หน้าบ้านมันเป็นทิศของธาตุไฟ
อ๋อเป็นของธาตุไฟค่ะ
อืม
เพราะงั้นคุณตั้งน้ำไม่ได้ยิ่งตั้งน้ำเนี่ยยิ่งส่งผลเสียนะยิ่งส่งผลเสียกลับมาที่เรา
อืม
นะครับแต่ว่ามันจะมีธาตุอยู่ธาตุหนึ่งซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นมิตรนะเป็นมิตรกับน้ำกับไฟ คือธาตุไม้นะเพราะงั้นเนี่ยเราก็คือหน้าบ้านเนี่ยอาจจะต้อง
มีต้นไม้
มีการเสริมต้นไม้เยอะๆนะครับเพราะ
อืม
อ๋อ
ว่าหนึ่งต้นไม้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่ของธาตุไฟ
อืม
เพราะว่าเมื่อใส่ไม้ลงไปเนี่ยไฟจะยิ่งรุกก็เหมือนมาผูกมิตรอะผูกมิตรกับธาตุไฟหน่อยนึงเอาไม้เอาเชื้อเพลิงมาให้เขา
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการแก้ที่ภายนอกก่อนนะเราก็แก้ไปแล้วสองข้อ
อ๋อได้ครับ ครับ
นะแก้ไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะต้องเข้าไปข้างในไปดูกันอีกที
งั้นเดี๋ยวเชิญเชิญข้างในเลยครับ
ได้ครับ นะมาถึงห้องสำคัญ นะ
ครับ
อันนี้คือห้องสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ห้องสำคัญเลยฮะเพราะว่าทุกบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าต้องมีห้องรับแขกบางบ้านเนี่ยนอกจากใช้เป็นห้องรับแขกแล้วก็เหมือนห้องพักผ่อน
ครับ
นะของคนในบ้านด้วยนะ
อืม อันนี้คือหัวใจหลักของการดู
หัวใจหลักเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เราอยู่ในห้องรับแขกหรือห้องพักผ่อนนานๆเนี่ยมันก็ควรจะถูกทิศ ถูกตำแหน่งถูกโฉลกเรายิ่งอยู่ยิ่งเสริมเรา
อืม
อืม
นะแต่ถ้ามันผิดมันก็ยิ่งอยู่ยิ่งเกินเรา
อ๋
อ่ามัน
อืม
อ
ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราทำอะไรก็ติดติดขัดขัดก็ได้ นะแล้วก็อย่างที่บอกไงเนื่องจากทิศมันผิดไปแล้ว นะเพราะงั้นเนี่ยตำแหน่งห้องรับแขกเนี่ยมันก็เลยถือว่าอยู่ในทิศที่ไม่ดี
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
นะทิศที่ไม่ดีแต่ว่าเมื่อมองไปแล้วเนี่ยโดยรอบเนี่ยถือว่ายังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือบ้านเนี่ย ทาสีเหลืองนะซึ่งสีเหลืองเนี่ยเป็นสีของธาตุทอง
ค่ะ
นะแล้วก็โชคดีมากที่ธาตุทองเผอิญมาเสริมธาตุน้ำพอดีอ่า
อ๋อโชคดี
อืม
โชคดีไปโชคดีไปเพ
โชคดี
<laughs> อะไร
ราะงั้นตรงนี้ถึงจะเป็นที่เสียก็ยังพอจะนั่งได้นะยังพอจะนั่งได้แต่ถ้าเกิดอยากจะให้นั่งเยอะๆเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์แนะนำก็ต้องเอาสีของธาตุทองมาใช้เยอะๆนะ
อ๋อ อืม
อืม
เนื่องจากเราไม่สามารถใช้สีของธาตุน้ำได้
ครับ
เนื่องจากทิศมันเป็นของธาตุไฟไปแล้วไงเฉพาะของด้านหน้าเนี่ยเพราะงั้นเราก็ต้องเอา
อ๋อ ก็ ก็เน้นเน้นไปเหลือง
อ่าเน้นไปอีกธาตุหนึ่งซึ่งมาเสริมเราแทนแล้วก็ไม่ไปเป็นอริกับธาตุไฟ
อืม
อืม
นะก็คือเป็นธาตุทองนะ
แล้วทางวอลเปเปอร์ถ้าเกิดเป็นสีนี้จะมีผลอะไรไหมคะถ้าเกิดเป็นสีทอง
ก็ไม่มีผลอันนี้สีอื่นก็คือเป็นสีที่เป็นกลางอ่าตรงห้องรับแขกเนี่ยถ้าไม่ได้ทาสีเหลืองก็จะแนะนำให้ทาสีนี้อยู่แล้วนะเพื่อจะ
อืม
อืม
มาเสริมเราเป็นการแก้เป็นการแก้ทิศทางนะครับก็มาถึงมุมมุมหนึ่งซึ่งบอกว่าถูกทิศนะแล้วเจ้าของก็บอกเองเออใช่เพราะ
ครับ ครับ
มุมครอบครัว
ว่าก็อยู่กันเองเป็นมุมครอบครัวก็คือเป็นมุมเขาเรียกว่า
สังเกตขนมอาหารเต็มเลยค่ะ
<laughs>
นะครับเพราะงั้นเนี่ย
อันนี้ของโปรดด้วย
อย่างที่บอกไว้ไงนะจริงๆไอ้ไอ้ตรงนี้มันควรจะไปอยู่ที่ห้องรับแขก
อืมไป
อืม
นะแต่บังเอิญมันไม่ถูกทิศไปแล้ว
อยู่ด้านหน้าใช่ไหม
อ๋อ
นะแล้วคนในบ้านก็จะรู้สึกเองว่าเออนั่งตรงนี้รู้สึกว่ามันมัน มันถูกต้องมันถูกต้องซึ่งเป็นไปตามหลักธรรมชาติ
อืม ครับ
นะแล้วก็โชคดีอีกอย่างนึงซึ่งบังเอิญมีหิ้งพระอยู่ตรงนี้ด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้มุมนี้เป็นมุมซึ่งดีมากขึ้น
อ๋อค่ะ
นะดีมากขึ้นแล้วก็ของคุณเบนซ์เนี่ยได้ข่าวว่าเตะบอล
ครับ
นะเตะบอลเนี่ย
เตะบอลด้วย
เอ่อมันจะมีเขาเรียกว่าถ้าต้องการประสบความสำเร็จนะในเรื่องของ
ครับ
ในเรื่องของการงานอะไรพวกนี้นะ
ครับ
มันจะมีเทพองค์หนึ่งซึ่งซึ่งหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่านิยมบูชา นะก็คือพระพิฆเนศ
อ๋อพระพิฆเนศ
นะพระ
อืม
ค่ะ
พิฆเนศนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดจะแนะนำก็จะให้บูชาเพิ่มก็คือเป็นพระพิฆเนศแต่ว่าเนื่องจากคุณเบนซ์เป็นนักบอลมีการเคลื่อนไหวตลอดเอ็กซ์ไซส์งั้นปางที่จะเอามาบูชาต้องเป็นปางยืน
พระ
ไม่ใช่ปาง
อ๋อจะมีจะ
พิฆเนศพระ
นั่ง
มีหลายปาง
พิฆเนศยืนใช่ไหมครับ
อ่าปางนั่งปางนอนเนี่ยไม่ควร
ครับ
นะเดี๋ยวเราจะนิ่งเกินไป
อ๋อต้องเป็นทางยืนโอเค
<laughs> คือเป็นปางที่ยืนแล้วก็ทำกริยายังไงก็ได้แต่ขอให้ยืน
ครับ อ๋อ
ขอให้เป็นปางที่ยืนเวลาไหว้บูชาเทพอะไรเนี่ยไม่ต้องเขาเรียกอะไรคือไม่ต้องเหนียมนะฮะขอฮะ
ขอเลย
ขอเลยฮะเพราะเรา
ขอตรงๆเลย
เราบูชาท่านมาเพื่อเสริมเพราะงั้นทุกครั้งที่ไหว้ก็อธิษฐานในใจว่าขอให้ท่านช่วยในเรื่องของอะไรก็ตามที่เราต้องการ
อ๋อ ประสบความสำเร็จ อันนี้หมายถึงอ่าพระพิฆเนศใช่ไหม
พระพิฆเนศใช่เพราะท่านจะอำนวยพร
แล้วอย่างนี้ต้องมีเป็น บทบูชาหรืออะไรอย่างนี้
ก็ไม่จำเป็นก็ได้เพราะอย่างที่บอก
อ๋อ
อืม
มันเป็นเทพชั้นสูงขอให้เราแค่
ค่ะ
มีกระถางธูปนะซึ่งผมย้ำว่ามันจำเป็นต้องมีกระถางธูปเพื่อให้รู้ว่าเราบูชาอยู่ นะอย่างพระพุทธเนี่ยก็ถือว่าขาดกระถางธูปไป
ค่ะ
ซึ่งบางคนก็บอกว่ามันไม่สะดวกที่จะจุดคือคุณจะจุดไม่จุดไม่เป็นไรฮะแต่ต้องมี
ครับ ก็ปักไว้
ต้องต้องมีอ่าต้องมีกระถางธูปไว้
อ๋อมีครับ
คือจริงๆมันมันมีหลักกฎเกณฑ์เยอะนะอันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
นะก็คืออยากให้เสริมในเรื่องของการงานเรื่องของการเตะบอลของเรา
ครับ ครับ
เนาะหรือว่ามีน้องๆมีแฟนอะไรเขาอยากให้เสริมเขาในความสำเร็จอ่าก็
ก็ขอ
อย่างที่บอกไหว้ก็ขอฮะไม่ต้องเหนียมห้องนี้แล้วห้อง
ครับ
ค่ะ
สำคัญมากอีกห้องหนึ่งเลยคือห้องครัว